คุณรู้จัก Smart Narrative ไหมครับ Smart Narrative คือการสร้างบทวิเคราะห์อัตโนมัติ เช่นจากเดิมเรามีแดชบอร์ดแบบนี้ ถ้าใส่ Smart Narrative มันจะกลายเป็นแบบนี้ เผินๆดูเฉยๆใช่ไหมครับ แต่ความเจ๋งคือถ้าผมเปลี่ยน slicer ครับ เช่นผมเปลี่ยน slicer เป็นปี 2020 มันจะกลายเป็นข้อมูลของปี 2020 หรือถ้าผมเปลี่ยน quarter ครับ จาก quarter 2เป็น quarter 1มันก็จะกลายเป็นข้อมูลของ quarter 2 ว้าว และความเจ๋งนั้นคือมันสร้างง่ายมากโดยการคลิกแค่ 1 ครั้งใน Power BI ทำยังไงมาดูกันเลย เช่นเรากลับมาที่แดชบอร์ดโล่งๆของเราก่อนครับ เรามีแดชบอร์ดโล่งๆ หน้าตาประมาณนี้ครับ ต้องการสร้าง Smart Narrative ครับ เราแค่คลิกที่ Canvas โล่งๆครับ แล้วไปหาตัวกราฟตัวนี้ครับ Smart Narrative พอคลิกมาฟึบ เสร็จแล้วครับ ใช่ เสร็จแล้ว มันง่ายแบบนี้แหละ คราวนี้มาลองดูกันครับเช่นผมลองปรับให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยเนาะฟึบแบบนี้ จะพบว่าฟอนต์มันดูเล็กไปใช่ไหมครับ ผมก็ปรับฟอนต์ได้ครับ เช่นผมก็ลากครอบมาแบบนี้ฟืบครับ แล้วก็ไปปรับฟอนต์ครับ ให้เป็นสัก 16ละกัน ก็ได้มาเรียบร้อย จะพบว่า Smart Narrative นั้นความจริงก็คือ Text Box นั่นเอง แต่เป็น Text Box ที่มีความ smart มากๆนั่นเอง ถ้าเราสร้างโดยลิงก์กับในแดชบอร์ดจะเป็นการวิเคราะห์ของนะครับในแดชบอร์ดนั้น สังเกตว่าลองอ่านดูครับ มันจะเป็นการวิเคราะห์ว่าในแดชบอร์ดนี้ครับ มักจะบอกค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด หรือว่าค่าที่เป็น range นั่นเอง นอกจากสร้างเชื่อมกับแดชบอร์ดแล้ว สามารถสร้างเชื่อมกับกราฟกราฟเดียวก็ได้นะครับ เช่นมาดูตัวอย่างนี้กัน สมมติผมมีสร้างกราฟไว้แล้วล่วงหน้าแบบนี้ โดยสร้างไว้ 2 กราฟ ผมอยากจะสร้าง Smart Narrative ของกราฟตัวนี้ครับว่าอยากวิเคราะห์ตัวนี้ว่าเป็นอย่างไรครับ ผมก็แค่ไปคลิกขวากราฟตัวนี้ครับ แล้วเลือกคำว่า Summarize ปุ๊บ เสร็จแล้ว ใช่ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือ Smart Narrative ของกราฟตัวนี้ครับ ผมก็เลื่อนมาตรงนี้แล้วกันแบบนี้ฟึบ จะพบว่าบทวิเคราะห์ค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเราต้องการเพื่อวิเคราะห์ได้ไหมนะครับ หรือว่าเราอยากจะวิเคราะห์เป็นภาษาไทยได้ไหม ได้แน่นอน มาลองดูกัน เช่นผมคลิกเข้าไปครับ จะพบว่าตรงนี้เหมือนกับเป็น text box ปกติครับ ผมก็อยากวิเคราะห์ว่ายอดขายทั้งหมดครับ ก็ลองพิมพ์เป็นภาษาไทยครับ ยอดขายทั้งหมดคือ ผมต้องการแสดงค่าเป็นยอดเซลล์นะครับ และผมเคยสร้าง measure ชื่อว่าเซลล์ไว้แล้วครับ เช่น ผมเคยสร้าง measure ชื่อว่าเซลล์นะครับ ด้วยสูตรง่ายๆ ประมาณนี้ครับ ใช้สูตร DAX ง่ายๆประมาณนี้ ผมต้องการที่จะนำนะครับ measure sale นั้นมาลิงก์กับค่านี้ครับ ผมก็คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ ซึ่งค่าของยอดเซลล์เนี่ยครับ มันต้องเปลี่ยนแปลงตาม slicer ที่คลิกใช่ไหมครับ ซึ่งค่าเนี่ยครับ เราจะลิงก์ได้โดยการคลิกคำว่า value ด้านล่าง พอคลิกไปปุ๊บครับ มันจะถามว่าเฮ้ย คุณต้องการให้มันขึ้นเป็นค่าอะไรนะครับ ผมต้องการให้มันขึ้นเป็นค่าเซลล์ครับ ผมก็ไปใส่คำว่า เซลล์แบบนี้ครับฟึบมันจะมีนะครับขีดสีฟ้าขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้ามีขีดสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแปลว่านะครับมันหาค่านี้เจอ เพราะค่านี้เป็น measure ผมก็เลือกค่าเซลล์แบบนี้ปุ๊บเราก็ตั้งชื่อครับ default ชื่อ value ผมตั้งชื่อเป็น value 1 ก็ได้ แล้วกด save ปุ๊บได้แล้วนะครับ นี่คือยอดขายทั้งหมดอยู่ที่ 13 ล้านนะครับ หรือบางครั้งครับต้องการระบุยอดขายให้มันลึกขึ้น เช่นเป็นยอดขายของประเทศไทยครับ ผมก็มาเขียนต่อครับ ยอดขายของประเทศไทย คือ คราวนี้มันต้องมีบรรทัดหรือมีคอลัมน์ที่บอกว่ายอดขายของประเทศไทยเนี่ยมีบรรทัดไหนบ้างครับ ซึ่งเดิมทีนะครับผมมีคอลัมน์หนึ่งครับบอกอยู่แล้วครับ มันจะเป็นคอลัมน์นะครับที่ชื่อว่า country ตัวนี้ครับชื่อว่า country ตัวนี้บอกประเทศครับ แล้วก็ในนี้ครับจะมีประเทศไทยนะครับ หรือว่าผมใส่เป็นคำว่า Thailand บอกไว้ด้วย คราวนี้เราจะมาลิงก์ข้อมูลนะครับของยอดขายประเทศไทยกัน กลับมาที่นะครับของเราครับตัวนี้ครับ คราวนี้มันต้องเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็คลิกคำว่า value นะครับ ผมก็ใส่นะครับเป็นคำว่า sale ฟึบที่เดิมครับมันจะมีการขีดเส้นใต้เป็นสีฟ้าแบบนี้ แสดงว่ามันหาค่า measure เจอแล้ว แต่มันต้องเป็นเซลล์ของประเทศไทยครับ ผมใส่ครับ sale of Thailand นะครับ จะพบว่ามันสามารถเดาได้ เพราะ Thailand เป็นค่าค่าหนึ่งอยู่ในคอลัมน์ชื่อว่า country ซึ่งหลักการเนี่ยครับจะตรงกับหลักการของการสร้างกราฟ Q&A เลย ดังนั้นถ้าใครคุ้นเคยกับการสร้างกราฟ Q&A หลักการนี้เหมือนกันเลยกับ Smart Narrative ผมก็นะครับตั้งชื่อตัวนี้ว่าเป็น value 2 ละกัน แล้วกด save ฟึบได้มาแล้วตัวเลข เช่นเดิมครับ ถ้าฟอนต์มันเล็กเราก็ปรับได้ครับ ผมก็ลากครอบมาแบบนี้ฟึบแล้วก็ไปปรับฟอนต์เป็นสัก 16 ละกันแบบนี้ครับอาจจะขยายให้ยาวหน่อยประมาณนี้ก็สวยงาม เช่นเดิมครับ ถ้าเราเกิดการเปลี่ยนแปลง slicer บทวิเคราะห์หรือว่าตัวเลขมันจะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เช่น ผมเปลี่ยนเป็นปี 2021 นะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าผมเปลี่ยนนะครับเป็นของ Q1 นะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนค่าในตัว value หรือว่าค่าเราใส่เอาไว้ล่ะ สามารถทำได้ไหมนะครับ ได้ครับ ทางแก้ไขแล้วก็ลบทิ้งครับ เช่นผมก็คลิกไปที่ตัว Smart Narrative เหมือนเดิมครับ จะพบว่ามีคำว่า review ครับ ผมก็คลิกไปปุ๊บ จะพบว่ามีการสร้างไว้ 2 ตัวคือ value 1 ซึ่งลิงก์กับ measure sale และ value 2 ซึ่งลิงก์กับ sale of Thailand ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงครับ ก็คลิกที่ไอคอนตัวนี้ครับ edit value พอคลิกไปฟึบจะพบว่าได้หน้าต่างเดิมขึ้นมา ต้องการแก้นะครับเป็น sale of Japan of China ก็ปรับได้เลยนะครับ ผมขอไม่ปรับแล้วกันเนาะ กด cancel ไป หรือว่าถ้าเกิดต้องการลบทิ้งล่ะนะครับ ผมก็ลบได้ครับ เช่นไปคลิกคำว่า review ครับ แล้วก็ไปคลิกรูปไอคอนถังขยะเนาะนะครับ พอคลิกไปปุ๊บ มันก็จะลบไปครับ พอกด close ครับ จะพบว่าตัวนี้หายไปแล้ว หรือว่าถ้าเกิดต้องการที่จะลบทิ้งหมดเลยครับ ผมก็ลบไปได้ครับ รวมถึงนะครับ บทวิเคราะห์ที่ไม่เคยสร้างไว้ตรงนี้ก็ได้ครับภาษาอังกฤษครับ ผมก็กดลบทิ้งไปนะครับ เอาแค่นี้ก็พอ นี่คือ Smart Narrative ว้าว มัน Amazing ปิ้งย่างมากเลยใช่ไหมครับ ระวังข้อหนึ่งก็คือมันมีเฉพาะเวอร์ชันใหม่ นั่นคือเวอร์ชัน May 2021 หรือว่าตั้งแต่พฤษภาคม 2021 เป็นต้นไป แล้วเรารู้ได้ไงว่าเราใช้เวอร์ชันอะไรอยู่ เช็คตรงที่ Help ครับ ไปที่คำว่า Help แล้วเลือกเป็นคำว่า About เช่นนะครับของผมใช้เป็น May 2021 นั่นเองก็เลยสามารถใช้ Smart Narrative ได้ ดังนั้นถ้าใครไม่มีไอคอนตัวนี้ครับ แปลว่าคุณอาจจะใช้เวอร์ชันที่ยังค่อนข้างเก่าอยู่ ลองไปอัปเดตเวอร์ชันจะเจอ Smart Narrative แน่นอน เป็นยังไงบ้างกับ Smart Narrative ครับคุณคิดยังไงนะครับ คอมเมนต์กันมาใต้โพสต์นี้ได้เลย ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะครับ